สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Harry Potter TH นะครับ จะมาแกะอะไรติดตามชมไป ชึบชึบชึบ จะแกะ unbox อะไรดี ชึบชึบ ชึบว้าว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  ชึบชึบ ตากล้องถ่ายให้เห็นมุมกว้างๆนะครับ ให้เห็นทั้งกล่อง ชึบ โอ้โห ช่วยดึงหน่อยครับ อืม เอามา แทนแทนแทน ปราสาทฮอกวอตส์ ดูครับมาดูข้างใน อ่า มาดูข้างในมาดูข้างใน อันนี้พรีไป พรีไปสองกล้องอีก อีกเจ้าหนึ่งยังไม่ ยังไม่ได้เชื่อ มานี่เลยครับ มาใกล้ๆเลย พร้อมกัน นี่ครับ เปิดเปิด อืม เปิดอ๋อยังยังยัง มาละ ชึบ โอ้เล็กกว่าที่คิด กล่องใหญ่นี่ว่า เติร์ด เติร์ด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  เดี๋ยวจะยกออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่ อันนี้อุปกรณ์ก่อน ต่อตรงไหนอ่ะ ใช่ปะ นะครับ อืมอืม มีอุปกรณ์อะไรอีก ดูชี้ อ่า อ่ะ แกะทีครับ ตัวบักบีก แน่นอน นี่มีอะไร อ่ะอ่ะ โอ้ย บักบีกบักบีก เดี๋ยว วางไว้ก่อน อ่า ต่อไปเป็นต้นวิลโล นะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เหรอ โอ้ เล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้ใหญ่ จะยกขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนการยกขึ้นมาถ่ายตามขึ้นมาเลยนะครับ เชิบเชิบ อือหือ สวยไหม นี่ นี่ถ่ายป้ายนี้ด้วยครับ ชึบ นี่นะครับ ก็จะมีใบเหมือนใบเซอร์ว่า อ่า เราได้ของชิ้นเนี้ย อ่า ลำดับที่เท่าไหร่ใน สามพัน ชิ้นก็อยู่ที่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ นี่น่าจะเป็นเลขโค้ดไอเทมที่ บริษัทเขาออก โดยรวมก็สวยงามนะครับ